บายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนบ้านไกลเฮือนเคียงอยู่ไกลอยู่ใกล้เนาะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย มื้อนี้ข้าพเจ้ากะ สิมาตามหาสมุนไพรเนาะ สมุนไพรกันเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเนาะหน้าตามันเป็นจังได มีสรรพคุณจังไดเนาะไป มื้อนี้ก็ถือเสียม มาลองสมุนไพรพี่น้อง สมุนไพรมันก็อยากหายากแน่พี่น้องเอ้ย มันอยู่แต่ว่ามันอยู่เป็นจุด บนมีก็มีบนบ่มีก็ หาบ่เห็น มาสิหาไปพร้อมกันนะพี่น้องเนาะ เนี่ยหาแถว เครือแถวพวกใหม่แถวนั้นนี่แหละ มันอาจจะเป็นเครือขึ้น ตามหาพี่น้องพี่น้องเนาะ รุ่นรุ่นสิพ่อบ่ นี่พี่น้อง พอแล้วพี่น้อง นี่เครือสมุนไพรพี่น้อง นี่สมุนไพรบำรุงกำลัง บำรุงสุขภาพ ข้าพเจ้าสิขุดเบิ่งพี่น้องหากมันใหญ่ทำไมพี่น้อง เครือใหญ่เติบพี่น้อง นำมือหางมันพี่น้อง เป็นสมุนไพรพี่น้องประกอบอาหารก็ได้ไว้ใส่ ไว้ใส่อบใส่ ตุนเนื้อก็ได้พี่น้องเอ้ย สมุนไพรประเภทนี้ ประกอบอาหารได้ มันเป็นหากยาดีพี่น้อง นี่พี่น้องหอมหอมพี่น้อง หอมมะลิพี่น้อง เนี่ยนี่เครือสมุนไพร เอาไปต้มกินพี่น้อง ต้ม โรคหัวใจก็รักษาได้พี่น้องนี่ นี่บำรุงกำลัง ประกอบอาหารก็ได้ ใส่อบ หมาก็ได้บ้านเฮาพี่น้อง พวกตุนเนื้อตุนหยังก็ได้ เป็นสมุนไพร นี่พี่น้องอยากหูกินมันลองดมเบิ่ง
หอมหอม
หอมพี่น้องครับข้าพเจ้าก็สิเอาเมื่อพี่น้อง ข้าพเจ้าก็มารอคุดมันนี่พี่น้อง เครือมันยาวพี่น้อง ตามต้นไม้เลยพี่น้อง ข้าพเจ้าก็สิเอาแต่เงามันเมื่อพี่น้อง ข้าพเจ้าก็จะไปตากแห้งไว้พี่น้อง ไว้ต้มกิน ถ้ามีอาหารก็สิ ประกอบอาหารเนาะใส่ต้มใส่ ตุ๋น อบ เนื้ออบหยังก็ได้พี่น้อง นี่คือสมุนไพร อบเชย ข้าภาษาบ้านเฮาก็น่าสิเป็น เครือต้นหมาพี่น้องเครือต้นหมาตัวผู้หรือนี่แหละ แล้วพี่น้องใบมันก็สิแตกต่างกัน นี่พี่น้อง อีกภาษาอีกทางหนึ่งเพิ่นว่าอบเชยเถาเพิ่นว่าพี่น้อง แต่ภาษาบ้านๆเฮาอาจสิเป็นเครือต้นไม้แหละเครือต้นไม้ตัวผู้นี่แหละ พี่น้องมันเป็นสมุนไพรอย่างดี จะได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับข้าพเจ้ามาตามหาสมุนไพร จะได้ก็เวลาว่างๆก็สิ ตามหาอีกพี่น้อง ก็บ่ค่อยว่างมาได้มื้อนี้ว่างๆเนี่ยก็เลย หาโอกาสมา ขุดสมุนไพรพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้อง ช่อง สไตล์ลาว Channal พี่น้อง จะได้ก็ บ้านเฮาเมืองเฮาสไตล์เมืองลาวพี่น้องถ่ายแบบสบายๆบ่ต้องพิธีพิถันหลายเนาะ จะได้ก็ขอจบสำนี้ก่อนเนาะขอ